วันนี้อากาศมืดครึ้มทั้งวันเลยนะคะ ไม่มีแดดเลย พายุเข้าที่อื่น แต่ว่าที่สายไหม ครึ้มมากเลยค่ะ ทั้งวันน่ะไม่เห็นแสงแดดเลย สงสัยฝนจะตกนะคะ ลมแรงมากอะ ลมแรงมากนะคะตอนนี้ ทั้งดอกไม้ที่ร่วง ทั้งดอกไม้ที่ห้อยย้อยออกมา ผสมผสานกัน สวยไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้เขาหลับสนิทนะคะ แม่จะได้ไปทำอย่างอื่นบ้าง ไม่งั้นก็นั่งเฝ้าแหละ ถ้าไอเพราะต้องคอยดูดเสมหะ มื้อเที่ยงวันนี้กันนะคะ เย็นตาโฟ ของตีเจ้าดังแถวสายไหมนี่แหละค่ะ แล้วก็ กล้วยปิ้งหรือกล้วยทับ อันนี้เจ้าขายอยู่แถวสายไหมนะคะ ขายมานานแล้วมาจากเพชรบุรี คือกล้วยปิ้งแบบเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ น่ากิน ที่ปิ้งแล้วก็ดัดแปลงเส้หวานหยดย้อย อันนั้นกินไม่ลงค่ะ ต้องแบบนี้ เดิมๆแบบนี้แล้วเขาก็เป็น น้ำจิ้มแบบว่ามีน้ำมะขามอย่างนั้นนะคะ ก็อร่อยไม่หวานเกินนะคะ กินด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนางไพรอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ก็กำลังจะ กินมื้อเที่ยงค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้คำตอบอย่างหนึ่งคือด้วยวิตกกังวลเรื่องลูก เครียดเรื่องลูกที่แบบว่ายังมีเสมหะอะไรเยอะๆอยู่ แล้วก็ต้องดูด แล้วก็แบบพอเราทำไปแล้วแบบ เยอะๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็กินข้าวไม่ค่อยจะลงอะไรหลายๆเรื่อง มันก็เลยทำให้ร่างกายเรามันเพี้ยน มันเริ่มเพี้ยนอีกแล้ว คือเคยมีกรดไหลย้อน เคยเป็นอะไรแบบนั้นมา แล้วก็รักษาตัวจนดีขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเครียดหรือว่าร่างกายเรามัน ไม่ปกติ แล้วก็ กินอะไรไม่ค่อยจะลงอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีผล เมื่อวานนี้รู้สึกเลยว่าร่างกายแย่ วันนี้ก็เลยพยายามแบบว่าสลัด ทุกอย่างที่ทำให้เครียดออกไปนะคะ ก็พยายามทำจิตใจให้ดี แล้วก็ คิดในใจว่า เราทำดีที่สุดแล้วอะนะ ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว แล้วมันจะเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อย่างน้อยเราก็ทำมันดีที่สุดแล้ว ก็เลยแบบเมื่อเช้าก็สั่งโจ๊กมากิน แล้วก็ กินปาท่องโก๋กินอะไรเข้าไป พยายามทำจิตใจและร่างกายให้นิ่งๆนะคะ เพราะไม่งั้นรู้ว่ากรดไหลย้อนจะต้องกำเริบแน่ๆ แล้วอาจจะมีผลเสียต่อตัวเรา แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูหรือดูแลคนป่วยได้ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะเราเองก็ไม่สมบูรณ์แบบก็เลย วันนี้ ก็เลย ลูกยังหลับอยู่ แล้วก็เช็ค ทางท่อของเขาแล้วว่า ยังป้อนอาหารเขาตอนนี้ไม่ได้ ถึงจะเที่ยงแล้วต้องทิ้งระยะไปสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้คนที่เคยฟีดอาหารให้ผู้ป่วยก็จะเข้าใจข้อนี้ ก็เลย มากินข้าวของตัวเองก่อน วันนี้ก็สั่งอันนี้มากินค่ะ วันนี้เอาค่อยทำกับข้าวตอนเย็นนะคะ ตอนเที่ยงนี่วันนี้สั่งเย็นตาโฟ มากินนะคะ เจ้าดังแถวสายไหมนี่แหละ ให้ลุงไปซื้อมาให้ แล้วก็นึกๆอยากกินอันนี้ กล้วยปิ้งกล้วยทับแบบ แต่บ้านๆนะคะแบบบ้านๆมีอยู่เจ้าหนึ่งแถวสายไหม แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแบบผสมน้ำมะขามมาแบบนี้นะคะ อันเนี้ยคืออยากกินแบบนี้ เพราะว่าถ้าไปซื้อเจ้าที่แบบว่า เขาประยุกต์จน มันไม่เหมือนกล้วยปิ้งอะค่ะไม่เหมือนกล้วยทับมันแปลกๆมันกินแล้วแบบมันมีแต่รสชาติหวานๆแล้วก็ มันไม่ใช่รสชาติของกล้วยปิ้งแบบดั้งเดิมอันนั้นไม่อร่อยนะคะเคยลองแล้วมันกินไม่ได้ อันนี้ก็เลยจะมาบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ก็เราต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อนเพราะไม่งั้นถ้าตัวเราไม่ดีเนี่ยร่างกายเราไม่ดี เราก็ไม่สามารถที่จะดูแลคนป่วยให้ดีได้ นะคะอันนี้ก็เลย ลุกขึ้นมาทำนั่นทำนี่นะคะโดยเฉพาะการทำใจ <laughs> ต้องทำใจให้นิ่งก่อนแล้วก็ทำอะไรให้เหมือนเป็นปกติ เวลาที่เราเครียดกับ เรื่องเฉพาะหน้า ในการดูแลลูกอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วพอผ่านไปเราก็ต้องสลัดมันออกอะค่ะแล้วก็ต้องไปดูดอกไม้ใบหญ้าบ้างหาอะไรทำบ้างหาอะไรกินบ้างอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นร่างกายเราจะแย่ก่อนเขา โอเคนะคะเดี๋ยวมากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะสวัสดีนะคะ